สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมยเล็กจะมาพูดถึง Hourglass ตัวนี้นะคะ ซึ่งเพิ่งได้มาจาก Sephora เลย แบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ คือน้องเพิ่งเข้าไทยมานะคะ เราก็เลยรีบที่จะมาเปิดแล้วก็มาลองมา swatch แล้วก็มาทากับหน้าตัวเองให้เพื่อนๆดู คือเราเองก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า palette เนี้ยเรารอตั้งแต่ที่ต่างประเทศเขาแบบตื่นเต้นกันแล้วอะเพราะว่าเราดูบล็อกเกอร์ต่างประเทศอะหลายคนแบบว่าตื่นเต้นกับ palette นี้มาก คือเขาจะมาพร้อมกับน้อง jellyfish นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเสือนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นงู อันนี้จะเป็น palette ที่สำหรับคนผิวขาวหน่อยนะคะ เป็นขาวเหลืองขาวชมพูสามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะ คือที่จะบอกว่าตื่นเต้นน่ะไม่ใช่เพราะอะไรนะ เรารอมาตั้งแต่ palette ที่เป็นผีเสื้อเป็นช้างตั้งแต่ปีก่อนๆนี้แล้วนะคะ แล้วก็พอเป็น palette อันนี้เรารู้สึกว่ามันลงตัวกับเราที่สุด นี่แกะแล้วเขาจะมีซีลแบบนี้มาให้นะคะ ว้าว packaging ราคาน้องก็คือเกือบ สี่พัน เลยนะ สามพัน ปลายเลยเพื่อนๆ แกะพลาสติกออกเลยพร้อมๆกัน ตึงๆ หรือว่าจะแปะไว้ก่อน <laughs> ทาดา สวยมาก เปิดออกมานะคะ กระจกก็ใหญ่พอสมควรนะคะ เรารู้สึกว่าน้องเขามีความเป็นแม่เหล็กแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมดหกหลุมด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสวอชพร้อมๆกันนะคะ จะมีไฮไลท์ blush on แล้วก็เป็น finishing powder นะคะ finishing powder จะเป็นสี diffused light นะคะ แล้วก็ blush เป็น rose fusion นะคะ แล้วก็ตัวไฮไลท์เป็น metallic strobe powder นะคะ สี opal strobe light นะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะ ตามสไตล์ finishing hourglass อยู่แล้วนะคะ แค่มันทำให้ผิวเราดูนัวๆขึ้นนะคะ แล้วก็สีอ่อน นี่ บาดสีน่ารักมาก ไฮไลท์คือเนื้อละเอียดสุดอะ ดีมากเลยอะ เนื้อละเอียดมากๆเลยนะคะ ไฮไลท์เขา ว้า สวยมาก Finishing powder นะคะ เป็นสี Ethereal Light แล้วก็ Blush เป็นสี Diffuse Heat แล้วก็ Bronzer เป็น Lunar Bronze นะคะ อุ้ย Bronzer ชื่อ Lunar Bronze ชื่อเหมือนกระต่ายเราเลย <laughs> ดู บัตรสีคล้ายๆเมื่อกี้เลยอ่ะ อืม โทนใกล้ๆกันเลยนะคะ finishing ข้างล่างเหมือนจะขาวกว่าข้างบนนิดนึง แล้วก็บัตรสีใกล้ๆกัน bronzer สีค่อนข้างธรรมชาตินะคะ มีอมส้มบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เป็น bronzer ที่แบบส้มๆอะไรขนาดนั้น มีอมส้มอยู่ค่ะ แต่ไม่ได้ส้มแบบใสฝอเหมือนบ่มแดดมากขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลองกับหน้ากันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะปัด finishing powder ให้ทั่วๆหน้าเลยนะคะ diffuse light นะคะ ตอนนี้หน้าก็คือแบบมันระดับหนึ่ง ลองปัดให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ เพื่อนๆเห็นความต่างของสองข้างไหมคะ สำหรับคนที่หน้ามันนะ มันก็เหมือนกับ ช่วยซับให้หน้าหายมันขึ้นระดับหนึ่ง แล้วก็ผิวเนี่ยยังดูไม่ได้แมทจนเกินไปนะคะ ยังดูเป็นผิวอยู่ หน้าดูเบลอๆนิดนึงนะคะ เรื่องรูขุมขนก็ช่วยพรางได้ระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้ปิดได้มิดแต่ก็พรางได้ระดับหนึ่งเลย ดีอะ ต่อไปนะคะจะลองเป็น finishing powder ด้านล่างนี้นะคะ สี Ethereal Light ค่ะ ว่าสองด้านต่างกันยังไง แต่เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนาะ สีด้านล่างเนี่ยจะสว่างกว่าด้านบนนะคะ ลองปัดดูสองฝั่ง เรารู้สึกว่าสีด้านบนอ่ะ มันจะนัวกว่านะคะ ด้านล่างจะขาว แต่ก็สวยทั้งคู่เลยนะ เพื่อนๆเห็นความต่างไหมคะ อันนี้ Ethereal Light อันนี้ Diffuse Light เราว่าตัวจริงอะ ถ้าให้คนดูแล้วก็แยกอะค่ะ ไม่มีใครดูออก <laughs> ไม่มีใครดูออกว่าใช้สี Diffuse Light หรือ Ethereal Light มันเหมือนกัน <laughs> เห็นไหม มันเหมือนกันมาก เพราะจริงๆแล้ว finishing powder เนี่ย ไม่มีใครเขาทาหนากันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นมันเหมือนแค่แบบทำให้ทุกอย่างนัวๆเท่านั้นเอง มันคล้ายกันมากเลยเพื่อนๆ มัน เอาจริงมันแยกกันไม่ออก เราจะปัดด้านไหนก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลอง blush on กันนะคะ blush on จะมีสี Rose Fusion นะคะ แล้วก็ Opal Strobe Light นะคะ ตอนที่ บี เอ ลองให้หมวยอะที่ Sephora คือเขารวมกันอย่างนี้แล้วปัดเลย แต่เดี๋ยวหมวยจะแยกให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแต่ละสีเป็นยังไง เอาเป็นสี Rose Fusion ก่อนละกันเนาะ นี่นะคะ Rose Fusion ข้างนี้เป็น Rose Fusion เอ้ยไม่ได้เบานะเนี่ย <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบ blush on เบาๆ ไม่เบาค่ะ ไม่เบา <laughs> แดงเลยค่ะ จะสวยนะ ว่าไม่ได้ <gasps> สีสวยมาก มันเหมาะกับฉัน นี่คิดไปเองว่ามันเหมาะกับฉัน นี่ขนาดถ่ายกลางคืนนะเนี่ย ถ้ากลางวันจะโดนแดดนี่มันต้องสวยมากแน่เลย คิดไปเอง โอ้โห เพื่อนๆ ดูแก้ม สวยมากเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาปัดที่สี diffused heat นะคะ เป็น blush เหมือนกัน อีกข้างหนึ่ง ก็ เราว่าสีมันเหมือนกันนะ แต่ว่าสีเนี้ยคือปัดปุ๊บแบบเต็มเลย แต่ตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าเบาๆ เราว่าสีเนี้ยใช้ง่าย สีเนี้ยจะเป็นแก้มลิงง่ายกว่านะคะ แต่เราว่าโทนสีไปในทางเดียวกันมากจนแบบเนี่ยถ้าไม่สังเกต ก็เหมือนสีเดียวกัน <laughs> แต่ข้างนี้อ่ะจะเข้มกว่าเห็นไหมคะ แต่ใกล้กันมากนะ แทบไม่ต่างเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าปัดแล้วมันก็ไม่ได้เน้นรูขุมขนอะไรด้วยนะคะ เนื้อมันค่อนข้างละเอียดแล้วหน้าก็ดู glow glow สวย ต่อไปเราจะมา bronzer กันนะคะ คือ bronzer ฝรั่งเนี่ยปกติแล้วฝรั่งเขาจะใช้ปัดช่วงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคนเอเชีย คนเอเชีย คน Asian อย่างเราอ่ะ มันจะชอบแบบปัดตรงนี้ให้หน้าดูเรียว ดังนั้นคือวิธีการปัดก็จะต่างกัน เพราะว่าเราจะปัดให้แบบเอาเหนียงออกหน้าเล็ก แต่ไม่ได้อยากจะปัดให้โหนกขึ้นไปมากมาย เพราะว่าเทรนด์ของคนเอเชียเราส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ไม่ได้แบบชอบหน้าต่อเป็นโหนกมากนะคะ เรายังเป็นแบบชอบละมุนดูหน้าเด็กๆ ปัดแบบเอเชียไปก่อนแล้วกันนะคะ เราจะลอง shading จมูกด้วยจะได้รู้ว่าสีเนี้ยมันใช้ shading ได้หรือเปล่า คือจริงๆมันเป็น bronzer แต่เราอยากรู้ว่ามันเอามาใช้ shading ได้ไหมนะคะ เฉดไปเลยจ้ะ กบเหนียงก่อนเลย ถ้าปัดเบาก็สีอ่อนนะคะ ปัดเข้มก็เข้มขึ้น เราว่ามันบิวสีได้ระดับหนึ่งเลยนะ มันเป็น shading ได้เลยเพื่อนๆ แต่มันจะแบบค่อยๆไปอ่ะ ไม่ได้วาวอะไรมากมายด้วย ใช้เป็น shading ได้นะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากไปเก็บกรอบหน้าอะไรเงี้ย เพราะส่วนใหญ่สายฝอเขาจะปัดแค่อย่างเงี้ย แต่ว่าเราเป็นแบบสายแบบอยากแต่งให้น่ารักไง จมูกนะคะ โอเค Shading ได้เพื่อนๆ ดู shading ได้นะคะ ไม่ได้เป็นแค่ bronzer เด้อ shading ดูพุ่ง พุ่ง แล้วสีดูไม่ส้มมากด้วย แบบไม่ตลกอะ เป็นน้ำตาลแบบไม่ได้ส้มขนาดนั้นพอปัดออกมานะคะ และที่สำคัญแบบ shading บางทีที่มันเป็นฝุ่นเกินไปอ่ะมันจะดูโป๊ะใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันจะดูแบบนัวๆไงไม่รู้ว่า เฮ้ยมันดีมาก เฮ้ยน้องดีมากอ่ะ ไม่คาดหวังจริงๆ คิดว่าเป็นแบบ bronzer ได้อย่างเดียว shading ก็ได้ งัดดั้งก็ได้ เลิศ ต่อไปเรามาไฮไลท์ดีกว่านะคะ นี่เลย สีไฮไลท์ของเรานะคะ metallic strobe powder นะคะ opal strobe light แต่ตอนนี้หน้าก็วาวไปถึงดาวอังคารแล้วนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ พุ่งมากแม่ เห็นไหมคะ โอ้โห โอ้โห อือหือ ไฮไลท์ก็คือเนื้อละเอียดด้วยนะ แต่ว่าตินิดนึง ถ้าคนที่ไม่ได้ขาวจริงๆนะ ไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างขาวไปนะคะ มันไม่ออกแชมเปญเท่าไหร่เลย มันจะออกขาวอยู่นะ จมูกต่อค่ะ ยาวไป โอ้โห พุ่งไม่พุ่ง <laughs> ตรงนี้หน่อย เราปัดเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย แต่พอปัดเยอะๆมันก็เหมือนไปเน้นรูขุมขนได้นิดนึงนะ ด้วยความที่มันเป็นไฮไลท์อะเนาะ แต่ถ้าปัดบางๆเขาก็ไม่ได้เน้นอะไรนะคะ ถือว่าเน้นน้อยแล้วแหละถ้าเทียบกับไฮไลท์นะคะ ถ้าเราปัดแบบบางๆจะสวยกว่านะ อย่าแน่นมาก ตรงปากนิดนึงนะคะ จะงอย จะงอยน่ารักไหม และนี่คือผลงานของน้องนะคะ โอ้ย palette เดียวเที่ยวทั่วโลก palette เดียว พก cushion อันนึง เขียนคิ้วอันนึง แล้วก็น้องคนนี้จบเลย เดี๋ยวเราลองเอาน้อง jellyfish นะคะ มาทาตาดูว่าจะทำได้ไหมนะคะ แต่ว่าเขามีเตือนว่าระวังอย่าให้เข้าตานะคะ ชมพูนี้แล้วกันเนาะ อื้อหือ แน่นมากถ้าใช้นิ้วดูสิ ลองสีนี้กับอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็คือแก้มกับตาสลับสีกันสองด้านเป็นเป็นกากบาท อุ๊ยสีนี้ก็น่ารัก สีมันใกล้กันมากอะ แต่สีอ่อน สีด้านล่างจะอ่อนกว่า แล้วก็มีความแบบว่า shimmer กว่านะคะ ส่วนด้านบนจะมีความ matte กว่า แต่สีใกล้กันมากแบบต้องจ้องอะถึงจะรู้นะคะ แต่อันนี้จะวาวกว่าด้านนี้นะคะ ขออนุญาตเอาสีนี้ ผสมกับสีไฮไลท์นะคะ เสร็จแล้วใช้สี bronzer นะคะในการ วาดข้างหลัง นี่ โห ก็คือด้วยความที่เนื้อมันเป็นแบบว่าเกลี่ยง่ายๆอ่ะเพื่อนๆใช้นิ้วแต่งได้เลยอ่ะ ไม่ดูเป็นปื้นด้วย แต่เขาถึงขั้นมีคำเตือนเลยนะ เขามีคำเตือนเลยเป็นกระดาษว่า ระวังอย่าให้เข้าตานะคะ โอเคค่ะ สรุปว่าน้อง hourglass jellyfish ขอพูดสั้นๆแล้วกันเนาะ น้องแมงกะพรุนของเราดีหรือไม่ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ <laughs> เป็นเงิน สามพัน กว่าบาทที่ลงทุนไปที่รู้สึกว่าคุ้มค่า เรากะว่าเราจะใช้น้องแบบใช้ทุกหลุมใช้ทุกช่องทุกคน <laughs> คิดถูกมากเลยที่เอา jellyfish มา เพราะก่อนหน้านี้ที่เป็น butterfly อ่ะ มันจะไม่มีสี bronzer เออ แล้วพอเป็นน้องช้างก่อนอันนี้สีมันค่อนข้างเข้มกว่าผิวนะคะ ก็รอบนี้เราก็ไปถามที่ Sephora ว่าเราควรจะใช้สีไหน เรากำลังเลือกระหว่างน้องเสือหรือว่าเป็นน้อง jellyfish คือเสือจะเป็นสีกลาง เหมาะกับผิวกลางๆนะคะ เขาบอกว่าลูกค้าต้องใช้ jellyfish เพราะว่าถ้าเป็นเสือเนี่ยน่าจะดูหมองลง แล้วก็เลยเอาน้องมา ซึ่งก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ แต่เพื่อนๆต้องระวังในเรื่องของการปัดไฮไลท์นะ เพราะว่าไฮไลท์เนี่ยเป็นอะไรที่ปัดเยอะแล้วพุ่งมาก คือปัดน้อยๆเนี่ยมันก็จะแบบว่าได้ finish ใสๆ sheer ๆ แต่ถ้าปัดเยอะเนี่ยพุ่งนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีรูขุมขนมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปเน้น แต่ว่าถ้าถามว่าเทียบกับไฮไลท์ทั่วๆไปเนี่ยน้องเขาเนื้อค่อนข้างละเอียดแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราไปเหมือนไปเน้นน่ะมันก็ยิ่งชัดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองปัดไฮไลท์บางๆให้ดูก่อน อันนี้แบบบางๆ sheer ๆนะคะ แต่ถ้าเราไปปัดหนาๆ เห็นไหม ความใสมันจะไม่เท่ากัน ตรงนี้คือบาง ตรงนี้คือหนา พอตรงหนาๆเนี่ย มันจะไปเน้นรูขุมขน เน้นอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ตรงบางๆมันจะดูเหมือนหน้าเราเงาธรรมชาติเองอย่างนี้นะคะ น้องเขาเหมือนสามารถบิวได้ว่าจะมากจะน้อยยังไงนะคะ ส่วนบัตรเนี่ยเราว่าสีใกล้ๆกัน แต่ว่าสีข้างล่างเนี่ยจะอ่อนกว่าข้างบน แล้วก็เหมือนมีความวาวมากกว่านะคะ ข้างบนจะ matte กว่า แต่ก็เป็น matte ที่แบบ ไม่ได้เป็น matte matte อะมันเป็นแบบว่า sheer sheer ใสๆ เออดูแบบวาวๆนิดนึงอยู่แล้วนะคะ ตามสไตล์ Hourglass สี Ethereal Light เนี่ยจะสีสว่างกว่าตัว Diffused Light นะคะ ซึ่งปัดออกมาก็ไม่ค่อยต่าง <laughs> ไม่ต่างกันมากเป็นว่าอันนึงหมดก็ใช้อีกอันนึงต่อได้ไม่ติดนะคะ ปัด on ก็อันนึงหมดใช้อันนึงต่อได้ไม่ติดเหมือนกัน ก็ bronzer เลิศ palette นี้ bronzer เลิศนะ เพราะว่าเราก็ดู ฝรั่งรีวิวมาเยอะอะเขาก็บอกว่า palette นี้ติดส้มน้อยกว่า palette อื่น ซึ่งมันเหมาะกับการที่คนเอเชียอย่างเราจะเอามา contour มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่เป็นได้แค่ bronzer อย่างเดียว ทาตาก็สวยแต่ว่าเขาให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสตา ดังนั้น อันนี้เหมือนแค่ลองให้เพื่อนๆดูว่ามันใช้ได้ แต่ว่าทางแบรนด์เขาก็ไม่ได้แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ คลิปนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ เสียตังค์เองจุกเองนะคะ ได้มาจาก Sephora แล้วก็ตลกมากเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้คือเราใส่ตะกร้าออนไลน์เอาไว้นะคะ เพราะว่าเรากะว่าถ้าเราไม่ได้ไปที่ห้าง เราก็จะกดซื้อออนไลน์ แต่ปรากฏว่าเรามีโอกาสได้ไปที่ห้าง วันนั้นก็เลยไปที่ห้างค่ะ ไปที่ห้างเสร็จแล้วซื้อเสร็จแล้ว กลับบ้านมาจะไปลบตะกร้าออก ปรากฏว่าเข้าไปปุ๊บ อ้าว out of stock <laughs> คือน้องขายดีมาก ไม่น่าเชื่อว่าราคาขนาดนี้จะขายดีมากจริง เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเซตแบบพวก holiday ที่เป็น limited แล้วก็ hourglass อะเนาะ ปกติอ่าหนึ่งอันก็แพงอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันดูคุ้มๆมาได้มาต้องหกช่องนะคะ เราว่าน่าจะใช้ได้นานเลยสำหรับเรา แล้วเราก็น่าจะใช้หมดด้วย เราอยากจะใช้ให้หมด แล้วก็จะพกไปต่างจังหวัดด้วยนะคะ <laughs> โอเค เป็นอะไรที่คุ้มค่าแล้วก็ happy มาก ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันชอบอ่ะ มันดีอ่ะ เรื่องแก้มเนี่ยมันก็ไม่ได้อมส้มมากเป็นชมพู แล้วก็อมส้มแค่นิดเดียว มันจะไปทางชมพูมากกว่า แต่ด้วยความที่เขามี bronzer ไง ถ้าเราอยากจะอมส้มอีกนิดนึง เราก็ปัดอีกนิดนึงก็ได้ คือมันสามารถเล่นได้หลายอย่างนะคะ เหมือนกับที่ บี เอ เขาปัดเนี้ยรวมกันก็เป็น blush on ที่สีกำลังสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองปัดรวมกันให้เพื่อนๆดูนะ นี่ปัดรวมกัน ก็จะดูละเลื่อละเลื่อสวย palette นี้ถ้าคนที่มีงบเราก็คิดว่าเราแนะนำกระจกก็คือดีนะคะ ใช้งานได้จริงใหญ่พอหน้าเราเลยนะคะ หน้าเราก็ไม่เล็กนะ เราก็สามารถดูกระจกอันนี้ได้ palette เดียวเที่ยวทั่วโลกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันค่ะ ใครชอบ Hourglass Palette ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ น้องเสือเป็นยังไง น้องงูเป็นยังไงก็มาบอกเราได้นะคะ วันนี้เราไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แก้มสองข้างคนละสี ไม่ต่างกันเลย เหมือนกันนั่นแหละ ปัดออกมาก็ไม่ค่อยเห็น อันนึงอ่อนกว่าอันเข้มกว่า อันอ่อนปัดเยอะๆก็เข้ม อันเข้มปัดน้อยๆก็อ่อน
It's